ครับพี่น้องครับเบิ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเป็นปลากระเดิดเนาะพี่น้องเป็นกุ้งครับพี่น้องเบิ้งครับปลาด เบิ้งพี่น้อง คักคักคัก โอ้มันแล้วมันแล้วพี่น้องพออยู่พอกินแล้วล่ะมื้อนี้ ไปไปพี่น้องเฮาลุ้นน้ำกันอีกครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมวันนี้ก็ได้มาสอนคือเก่าครับพี่น้องมากับอ่าวชาเนาะพี่น้องเนาะกับบาเล่ครับพี่น้องลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้สิได้บ่ได้ครับ
นี่หันทางนี้
กำลังลงน้ำเลยครับพี่น้องครับนี่ บ่อเก่าบ่อเดิมเนาะพี่น้องเนาะบ่อ ไปกี่เดือดได้หลายพี่น้องครับ มื้อนั้นก็ได้มาสอนแล้วพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้ก็ได้
นี่มาลง
เบิ่งน้ำกันครับพี่น้องลุ้นน้ำกันครับเพิ่นกำลังลงสอนเนาะครับ ไปพี่น้องเฮา ยาวครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้มาหาอยู่หากินเนาะครับมื้อนี้บ่ได้ไปหาทาย เกษตรให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ เป็นปลาซิวครับบ่อนหยาบๆด้วยพี่น้องสังเกตเบิ่งครับ
ก็เราอยู่ใต้กล่องมันมาเราก็ได้ ตายเขาไว้เลย ปลาเซี่ยวมันรอดรอดมุง
ปลาซิวตัวน้อยจักน้อยเนาะพี่น้องหลอดมุงครับ
จากจากเลย
สองครั้งเอ้ยเนาะ
นี่พี่น้องเป็นปลาซิวเนาะ ปาดเบิ้งพี่น้องเบิ้งครับบอลหยาบๆอยู่ ปลาซิวทั้งนั้นเนี่ยครับ บาทแรกแห้งมันบ่เนาะพี่น้องรุ่นน้ำกันเด้อ
พระเจ้าก็ต้องทาโบไปซื้อนะพวกเมวัน
นี่ครับกำลังจะขึ้นครับ คนครับเต้นจากจากอยู่ครับ
ยังกินจนไม่อยากแล้ว เขาเขาต้องบ่นไง
เอาแล้วครับ
เอาแล้ว
เอาลงลุยไปลงเร็วอู้พูดอ่ะพูดอ่ะ
ขึ้นกันมั้ง
หน้าตาจริงจังขนาดได้ครับพูด
ขึ้นกัน
มึงครับพี่น้องขึ้นแล้วครับ ได้บ่น้อยเนาะเฮ้ยยังเอา
ว้าว
ปะคอ
โอ้ทางเว้ย
โอ้เสียดายเนาะ ถือบ่เนาะพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับ โอ้ปลายีเดือดจังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อพูดนะครับ อาดบาทแรกนี่พี่น้อง
เก็บเอาเก็บเอาวะ
ถึงหอดอีปูครับ
เก็บเอาเลือดเอา บ่เก็บเอามันมีชาติมันเรียกว่า โอ้ซื่อๆนะ
กุ้งนี่จะตัวใหญ่ๆป้าปลายีเดือดถือเป็นสิบครับพี่น้องครับ
อืม
ทรงคือทรงคือพี่น้องเอ้ยมัน นี่ครับพี่น้องเบิ้งกุ้งครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเนาะ ก้อยแล้วพี่น้องนะเมนูกุ้งเต้นครับแซ่บอีหลีครับ ในหอดปูพี่น้อง เป็นปูแม่เนาะพี่น้องเนาะ
เอาอยู่วะปู
เอาโลด นี่ครับกำลัง
ไปเป็ดก็ได้
เจ็บอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
กุ้งอยู่นี่มันตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่ดีดีเนาะเอาเนาะ มื้อวานเขาเจ้าก็มาใส่อยู่เด้พี่น้องใส่กุ้งไปขายครับ ขายดีหลายเด้อบ่คู่กัน กุ้งนี่ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปใส่กุ้ง ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ จักมือเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง มีแต่ตูอ้วนใหญ่ๆครับงามๆทั้งนั้น
มาลงแจงมา
บาทแรกเนาะพี่น้องเนาะลุ้นกันยาวๆครับ กะทิซอนอีกบาทสองพี่น้อง นี่ครับลงแล้วครับเป็น เทียที่สองเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมสอนมือนั้นอยู่อยู่ทางเลิกๆเด้อพี่น้องถือหลายขนาดครับ
มาแล้วมันอยากลง
บรรยากาศตอนแรงๆเนาะครับพี่น้องครับนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง
ปล่อยไง ไหลไหลมาลงไหลมาลง
ครับพี่น้องครับลุ้นน้ำกันครับพี่น้องเป็นบาทที่สองเนาะครับนี่หมานบ่หมานเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็คิดว่าบ่พลาดดอกพี่น้องได้คือเก่าแล้วครับเพราะว่าบ่อนี่เป็น กุ้งปลาซิวหลายเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นปลากระเดือดหลายครับ พอได้แล้วแรงเนาะพี่น้องเนาะพอได้ป่นได้แก้วครับกุ้งก็เป็นเมนูก้อยเนาะพี่น้อง ผู้ลางคนก็เป็นมักตำเนาะครับตำก็แซ่บครับพี่น้องโอ้แดดออกพอแอมแซมแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ เอาขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ ได้บ่ได้ปะนี่
เห็นว่าตาเนี่ย
เฮ้ยบ่เหลือแล้ว เต้นสวดๆเลยบัดนี้ เอ้าคือเก่าล่ะพี่น้องปลากระเดือดครับ
ไปกระเดือด
อันตราย
โต กับปลาย ของหุ้มนี่ละ
ปั่นทำน้ำยาขึ้น
บาย
ก็น่าเผ็ดเผ็ด อีไม่ใจเผ็ดคัก
นี่ครับพี่น้อง
เออแล้วกัน
นี่ครับบาทที่สองเนาะพี่น้องเนาะ สิได้ก้อยอยู่ดอกพี่น้องครับ โอ้ได้พักแวนแล้วครับนี่ พักแวนพี่น้อง กินกับก้อยกุ้งป่นกุ้ง
คอไหม
คนมาสอนหลายเนาะเลยบ่ค่อยถือปานใดเนาะ ผู้ใดก็มาสอนมาสอน พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คาดว่าสิได้ป่นได้แก้วอยู่ครับ
เดี๋ยวคือเก่าละ
ได้คือเก่าหั่นบ่ มึงพี่น้อง
เต้นดีเหรอคือว่าเต้นเข้าปากนะวะ
เอาบ่เอาแก้วมาน้ำหนาว
โอ้
เสียดายเด้เนาะ แก้วพี่น้องเอ้ยหัวอันคนมาอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ
อยู่รถตรงนี้ดิ
นี่เนาะพี่น้องใบเป็นบัตรที่สองเนาะครับนี่ ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ให้ว่าก้อยกินนี่เฮี้ยนหนึ่งบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อซ้ำนี่ เอาไปกิเดือดออกเอาก้อยตะกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะเบิ่งปื๊ดเต้นสวดๆอยู่พี่น้องเบิ่งครับพุ่น
คุณว่าอ้อมคุณว่า
นี่แล้วไปหนาไฟนี่ละ
นี่ละช่วงเนี้ยถือดีขนาดพี่น้องถาเบิ่งเด้อครับนี่ ผมมาสอนมือนั่นเนาะโอ้ยกับเซียนควนพี่น้องบ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ มาสอนถือดีขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่ามันบาทเดียวได้ก้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ พี่น้องเฮารุ่นนี้ครับ มือนั้นผมก็มาจอบปลาบ่อนอยู่นี่เด้อพี่น้องนี่ ผมได้ปลาคอสามตัวนะพี่น้องเซียนควนได้ตัวหนึ่งครับก็บ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งมือนั้นเป็นฝนลิ่นๆจักหน่อยครับมือนั้น ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดชิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศฟ้าเป็นยางจักหน่อยครับพี่น้อง คือจังสิ ลิ่นอยู่บ่เซาเนาะฝนเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้องเพิ่นก็ซ่อนไปแล้วเนาะครับพี่น้องเฮาไปลัดหนาครับไปเบิ่งอยู่ต่อหน้าเนาะ ครับผมพี่น้องเพิ่นก็เอาขึ้นแล้วครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับ สิถือบ่บุญนี่บาทนี่พี่น้อง กำลังสั่นอยู่เนาะครับ ปลาปลาตัวนั้นแม่บ่อนขึ้นไหม สุดยอดอีหลีแล้วพี่น้องทางปุ่นครับ ปุ่นไล่สวบปลาหน่อยอยู่ เอาเฮาสิท่านเด้พออยู่พอกินบ่ล่ะฝนสิบ่ไล่ด่าเข้าบ่มื้อนี้ คือคึมฟ้าคึมฝนนักแท้ บาทนี่ล่ะพี่น้องคือหม่องผมว่าเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่าถือคักอีหลีเด้ผมมาสอนมือนั้นกับเซียนกวนพี่น้องครับ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งดูว่าคือว่าปื๊ดปื๊ด ทั้งกุ้งทั้งแหนแล้วพี่น้องเด้อ ลองอีกจะมาหยังมองนี่ไหมเจ็บแล้วแล้วเนาะ
ลองอยู่ลองอยู่เดี๋ยวเก็บก่อน มันอยู่เล็กตัวนี่ไหม
เอาใส่เอาใส่เอานี่
นี่ละ
นี่แหละซื้อนี่แหละซื้อนี่แหละผมมาสอนกับเซียนกวนพี่น้องพี่น้องเบิ่งครับ
ตัวมันอยู่เล็ก
ป๊าดมีแต่ตัวงาม เนาะเอาเนาะ
ค่อยๆเอารถเบียง
โอ้ ได้เก็บแล้ว
ตัวขาวจากผากอยู่พี่น้องครับ จังสี่แม่เจ๋วเลยเนาะ
เงี้ยวอะไร
สุดยอดสุดยอดเลยเอาเอ้ยพี่น้องเบิ่งครับ กุ้งทั้งนั้นเลยพี่น้อง ก้อยเนาะเมนูกุ้งเต้นเนาะ จังสี่นี่บ่มีเหลือ สุดยอดเลยใส่ข้าวคั่วดีๆเนาะพี่น้องมีแนวมาแก่ข้าวจังหน่อยแม่นวะเอา
อืม เมื่อกี้ชิมเนี่ย
แนวแก่ข้าวฮะ
ห่วงเขาอ่ะ
ห้องเขา
อืม
อุ้ย คักขนาดเด้อพี่น้องเด้อ เอาชาอีสานวันสานเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ครับ
ยิ้มว่านั่น
มื้อนี้เอาปีบ่ได้มาครับพี่น้อง เราไปเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวของเราอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เต้นสวดสวดอยู่เนาะเอาเนาะอื้อแต่สวรรค์หลายเด้อ พี่น้องเบิ่งครับ มีตัวงามเนาะ
ปลาลูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องสังเกตเบิ่งครับ คักเนียคักเนียคักเนีย นี่ตัวนี้ไหมพี่น้องไข่เต็มท้องเลยครับ
จวนไข่ผม
เต้นเด้งเด้งอยู่เนาะ ป๊าด เอาอันมีสาเอาไปปล่อยเนาะวันนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮากะเฮ็ด เป็นบ่อขายเนาะ ดักขายเสาละสองร้อยเสาละสองร้อยเนาะเอาเนาะจะว่าคักเบา
โอ้ยผักหนาวมีคนเสียง
เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ
เท่าเดียวกับเมิด
ข้าวเดียวกับเบิด
อืม
กุ้งเนี่ย
แม่น
ขายดีครับ
ใจดีครับ
ซ้ำเถียงนางทิม
อืม
ผู้พูดกันอย่าเฮ็ด
สามถุงห้าสิบมันขายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าเฮ็ดไปหมื้อนั้นตรงนั้นยี่สิบบ่มีคนต่อ
ขายดีเด้แม่นแม่นว่าหลายก็เขาเจ้าก็บ่อยากไปสอนกินเด้อซุมื้อนี้ คนนี่มักว่าซื้อกินยี่สิบบาทสามสิบบาทก็อยู่เรียบร้อยแล้วเนาะ พอได้อยู่ได้กินแล้ว บ้านบ้านนี่จังคักเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งครับเก็บบ่ทันเบิดอยู่เด้อครับนี่ ให้ว่ากินบ่เบิดแล้วเนาะนี่ พุ่นน่ะเบิ่งดู ทั้งเป็นปลา กระเดือดเนาะ ปลาสลิดผสมพันธุ์กันเอาชาว่าผสมพันธุ์กันพี่น้องปลาสลิดกับปลากระเดือด ก็คือคนนี่นะไทยฝรั่งญี่ปุ่นเกาหลีเนาะ
กระเดิดก็คือปลากระด
ผสมกันว้าว
ี
<laughs> เอาแล้วเด้อพี่น้องว่าเด้อ
เป็นครึ่งเลย
แม่นเป็นลูกครึ่งว่าผิวพรรณดีไปจังซั่นเด้ นี่ครับบ่อเก่าบ่อเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เก็บแล้วแล้วก็ทารุ่นอีกพี่น้องครับ
เงินโน่นหนูก็ได้
ลงแล้วครับบาทที่ใดนี่บาทที่สามบ่ คือบาทที่สี่นี่บ่นี่เฮา มานั่นหนึ่งสองสามสี่บ่ แจที่สี่แล้วพี่น้องเด้อเป็นกาสอนอยู่ครับลงกลางหนองเลยบ่บัดนี้เอา โอ้ ลงไปพุ่นแล้วพี่น้องกลางหนองครับ อันนั้นยำยำยำบนปลาลูกคอกเบา คุณแม่คุณแม่อยู่กลางหนองแม่ป้าหยานไหม อันพี่น้องเป็นสงสัยอยู่ครับเป็นยำยับยำยับอยู่ ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งน้ำกันครับ บาทที่สี่เนาะพี่น้องเนาะก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ ก็ล่มกำลังมาพี่น้องไปเบิ่งบาทนี้เนาะขึ้นฟังได้เอา ฟังพุ่นนะพี่น้องไปเฮา เฮ้เฮ้ ไปยังตำละ ปากกระเดือโอ้เสียงมุงรถน้องเอ้ย นี่ครับกับเป็นทองไห้ทองหน้าบ่ท่านได้แบบว่า ฝนบ่ท่านได้ลงครับพี่น้อง คาดว่ามื้อนี้สิตกบ่พี่น้องก็ถ้าเบิ่งถ้าบ่ตกอีกจักยี่สิบมื้อสามสิบมื้อนี่ เขาคือสิตายแรงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับก็ตายไปหลายเติบแล้วพี่น้อง เกิดแน่บ่เกิดแน่เนาะครับ ไปแล้วพี่น้องเพิ่นขึ้นแล้วครับมาบ่ทันครับพี่น้อง อยู่ไกลเนาะครับ ถือบ่บาทนี่ จังยุ่นวะ อิหยังล่ะตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเพิ่นว่าไปเบิ่งน้ำกันครับ ครับลมมาวือๆแล้วครับพี่น้อง ออกได้ติปลาคอใหญ่ ลมวือๆมาแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย ยินเสียงลมบ่ครับบรรยากาศ ฝนสิตกไล่ดากเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตกมานี่พอดีเลยบ่เขาอยู่หน้าจอเอาว่านปุ๋ยเลย ปลาสลิดใหญ่ดิ
ใหญ่ โอ้ปลาซิวตัวหน่อยพอเนาะ
บาทที่สี่ โอ้ยปลาสลิดใหญ่พี่น้อง สองตัวครับบักใหญ่ๆเลย
นี่แหละ ถ้าถ้ามันตัวใหญ่ใหญ่ทำนี่แหละ
นี่บ่พันพันดังเดิมเอา
เออ นี่แหละ
นี่ครับพี่น้องครับ
มัน
อุ้ยถิ่มใส่ตาดังเปียะๆคน <laughs> คัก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  บักหอยอันหมู่นี่แม่นบักหอยจูบบ่บ่แม่นเด้เนาะ
บ่แม่นบ่แม่นหอยคัน
<laughs> หอยคันพี่น้องเอ้ย
เลย
นี่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง ถือว่า สิสอนอีกอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ
แบบเนี่ยเนี่ยปลาสลิด
เต้นลงเด้งลงเด้งเนาะ
เนี่ยสลิดบ้านเฮา
พี่น้องบ้านนี้ก็ถืออยู่พี่น้องกุ้งนี่จะตัวใหญ่ๆครับใส่งามๆเนาะพี่น้องเนาะ ได้ก้อยแล้วพี่น้องได้ก้อยแล้วครับ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้อง อันนี้สิไปนี่จากแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ